ครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วครับผมเนาะ วันนี้เราจะมาพูดในรูปแบบของบัตรประชาชนครับผม บัตรประชาชนมันมีอะไรบ้างอยู่ในนั้นครับผมเนาะ แต่ไอ้ที่มันไม่มีก็อยากจะให้มีครับผมเนาะ ไอ้ที่มันเป็นในรูปแบบของชื่อเล่นครับผมเนาะ ชื่อเล่นที่ในประเทศไทยครับผมเนาะ มันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีกลุ่มมิจฉาชีพ หรือคนที่ตั้งใจจะสร้างสถานการณ์ สร้างคอนเทนต์ หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆ ที่อื่นๆ นะครับผมเนาะ ที่มันเป็นการจัดฉากมั่ง ชื่อและก็ที่อยู่ และก็รูปแบบของชื่อจริง ชื่อเล่นครับผมเนาะ ชื่อเล่นนี่เลย ที่มีอยู่ในออนไลน์ มีในเฟซบุ๊ก มีอยู่ในไลน์ มีอยู่ในอินสตาแกรมต่างๆ ก็ยูทูบก็เยอะครับผมเนาะ แต่ว่าชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นน่าจะมีครับผมเนาะ ถ้าจริงๆ จังๆ เป็นไปได้ในรูปแบบของในประเทศไทย บัตรประชาชนก็น่าจะมีชื่อเล่นครับผมเนาะ มันก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง หนทางหนึ่งที่ดีพอสมควรครับผมเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ